ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมเขมชาติ ชาแนลนะครับ ก็ตอนนี้ก็พามาที่ วัดแสนสุขเหมือนเดิมเรา จะมาดูว่าวันนี้ ผมจะจุดธูปนะครับ แล้วก็จับปิงปองดูนะครับ ให้ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ให้ติดตามไปนะครับว่าผมจะจุดได้ เลขตัวไหนแล้วก็จับได้เลขตัวไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยครับผม ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายนะครับ ผมก็พามาที่ ไอ้ไข่วัดแสนสุขนะครับ ตอนนี้ครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาจุดธูปกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้เลขตัวไหนนะครับ นี่ครับ ก็ไข่ก็ บางคนก็มาขอ โชคขอลาภนี่ก็ประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมช่องเขมชาติ ชาแนลนะฮะจะลอง ทำการขอโชคขอลาภดูนะได้ลาภจากช่องผมนะครับ นี่วันนี้ผมก็จะจุดธูปกับ จับปิงปองให้เห็นเลยนะครับ วันนี้ครับ ผม FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมจะจับลูกปิงปองหน่อยนะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือ ถ้าผมจะจับเป็นเลขท้ายแล้วก็ถ้า ออก ผมจับได้ตัวเดียวนะได้เลขตัวเดียว ผมจะจับ2รอบนะแต่ว่าถ้า จับได้ เลข2ตัวก็คือผมจะจับรอบเดียวนะฮะ เดี๋ยวติดตามรับชมได้นะครับผม เนี่ยคนแล้วนะครับ FC เลยเลยเลยสีเลย นี่นะครับ FC ครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ ที่ผมจับได้คือนี่ฮะ 93 นะครับ FC ครับ นี่ แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ FC ครับ นี่ครับ 93 นะครับ 93 93 สาธุ นี่นะครับ 93 นะครับ โชคเสี่ยงเบอร์ดูนะครับว่า เป็นเลขที่ตรงกับท่านไหมฮะนี่คือ2ตัวล่างนะครับหรือว่าใครจะซื้อ เป็น2ตัวบนก็ได้นะฮะแล้วแต่นะครับอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับผม ก็อีกอย่างนึงครับเดี๋ยว ผมจะลองจุดธูปดูนะครับว่าผมจะได้เลขตัวไหนครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับ FC ทุกท่านนะครับแล้วมาดูว่าผมจะจุดได้ตัวไหนแล้วก็เป็นเลขที่ตรงใจ ท่านผู้ชมและ FC ไหมครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ หวยรัฐบาลไทยออกแล้วนะครับอย่าลืม หาซื้อกันนะครับ เผื่อ FC จะโชคดีหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะโชคดีนะโชคดีเหมือนกับผมนะครับ ขอให้ติดตามดูนะครับผม นี่ครับผม จะทำการจุดธูปแล้วนะครับ ขอ ให้ไอ้ไข่นะครับขอให้ ช่องของผมปังปังปังนะครับมีคนติดตามเยอะๆนะครับนี่ครับตอนนี้ผมก็ จะทำการจุดธูปเพื่อ FC ทุกคนแล้วนะครับเดี๋ยวรอติดตามรับชมได้นะครับ FC ทุกท่านครับ มีโชคร่วมกันนะครับ สาธุนะฮะ ก็คือตรงนั้นผมจุดไปแล้วนะครับเดี๋ยว มาติดตามรับชมกันนะครับ FC ทุกท่านครับว่าผมจะได้เลขตัวไหนนะครับ ครับผมก็ที่ตอนนี้ผมรอจุดธูปอยู่นะครับตอนนี้ผมจุดธูปนะครับว่าผมจะได้เลขตัวไหนนะครับก็มีหลายท่านที่มาขอ โชคขอลาภแล้วก็สมหวังก็หลายท่านแล้วนะครับที่มาขอพรตรงนี้จากไอ้ไข่นะครับเดี๋ยววันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่า วันนี้ ผมจะได้เลขตัวไหนนะครับให้ติดตามรับชมดูนะครับ FC ทุกท่านครับวันนี้มีเด็ดแน่นอนครับคือเป็น เลขหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 1นะ1 ตุลานะครับติดตามรับชมได้นะครับผม นี่นะครับ FC เดี๋ยว จะมาดูกันนะครับว่า มีเลขอะไรโผล่มาบ้างนะครับ นี่นะครับ เห็นกันไหมครับ ตอนนี้โผล่มาแล้วนะฮะเป็นเลขอะไรครับ เลข7นะครับลองพิจารณาดูนะครับว่า7จะมาไหมชอบนะครับ งวดวันที่1ตุลาคมนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมีโชคร่วมกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ธูปกำลังจะไหม้ลงนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูอีกทีว่าจะได้ตัวไหนกันนะครับ นี่ครับ เริ่มมองเห็นตัวที่2แล้วนะครับ นี่ครับ FC ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็คือนี่ฮะสิ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือมี7มี9นะฮะไม่รู้ว่าจะตรงใจใครหรือเปล่านะครับ FC ทุกท่านนะครับนี่ฮะวันนี้ผมมาจุดก็เป็นวันอังคารที่26นะครับ วันนี้นะครับนี่ฮะก็เริ่มเห็นตัวที่3แล้วครับตอนนี้ก็คือเห็น7เห็น9นะฮะตอนนี้นะฮะไม่รู้ว่าจะตรงใจใครหลายๆคนไหมนะครับนี่ฮะเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะมีเลขเด็ดอะไรวันที่1นะครับ วันที่1นะครับ เดี๋ยวมาดูมาชมกันนะครับ ว่าจะได้เลขเด็ดอะไรนะครับนี่ฮะนี่ครับขอให้ท่าน FC ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยกันทุกคนนะครับ งวดวันที่1ที่จะถึงนะ ก็อยากจะให้ถูกกันทุกคนนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่โชคแต่วาสนานะครับ ก็ถ้าไม่ตรงไม่อะไรก็ <laughs> อย่าว่ากันแล้วกันนะครับ FC ครับ นี่ฮะงวดนี้นะครับ งวดวันที่1ตุลา2566นะครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะได้เลขตัวไหนกันครับนี่ครับหลังจากที่ธูปหมดละ FC ครับ796นะครับ796นะครับ FC ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นี่ครับเป็นธูปที่ผมจุดวันอังคาร วันนี้เป็นวันที่26เดือนกันยานะครับ2566นะครับ ขอให้ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับนี่ฮะก็คือท่านเห็นเป็นเลขอะไรก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ครับไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะครับ แต่ว่าผมถ่ายทำให้เห็นแล้วนะครับ วันนี้เลขจากไอ้ไข่วัดแสนสุขนะครับ วันนี้ที่ผมจุดธูปได้นะครับ796แล้วก็2ตัวที่จับปิงปองได้ก็เป็น93นะครับแล้วแต่ท่านจะพิจารณาเอานะครับว่า ท่านชอบตัวไหนก็ไปหาซื้อกันนะครับนี่ฮะ ก็คือเป็นเลขที่ผม จุดได้จากไอ้ไข่วัดแสนสุขนะครับ FC ทุกท่านครับ ฝากไว้ด้วยครับช่องเขมชาติ ชาแนล นะครับผมเนี่ย ใกล้วันหวยออกก็ จะมาประมาณนี้นะครับผม มาจุดธูปขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่นะครับ วันนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ อย่าลืมนะครับไปหาซื้อกันไว้นะครับ เผื่อท่านจะถูกรางวัลนะครับ 796 นะครับ นี่คือเลขธูปที่ผม จุดได้วันนี้นะครับ ดีทุกท่านโชคดีนะฮะร่ำรวยเงินทองมีเงินใช้นะครับขอให้เฮงๆไปกับผมนะครับ แล้วก็ขอให้เฮงๆขอให้ ไอ้ไข่หรือพี่ไข่วัดแสนสุขนี่จงดลบันดาลให้ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับรวยๆเฮงๆกันนะครับงวดวันที่1ตุลาคม 2566 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ FC ทุกท่านครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขมชาติ ชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ